วันนี้นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการคนละครึ่ง plus โดยใช้เงินงบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวนไม่เกิน 44,000 ล้านบาทสำหรับกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน 20 ล้านคนเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงปลายปี 2568 นี้ให้มากขึ้นสำหรับการดำเนินโครงการกำหนดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้โดยเปิดรับลงทะเบียนร้านค้าตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมจากนั้นจะเปิดรับลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมถึงวันที่ 26 ตุลาคมโดยประชาชนที่ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์โครงการได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีการตั้งข้อสังเกตการก่อเหตุการปล้นร้านทองที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสอาจมีคนในรู้เห็นว่าจากที่ได้รับรายงานมานั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นและยังได้รับรายงานว่าเป็นการก่อเหตุของกลุ่ม BRN ที่เข้ามาปฏิบัติการและหนีกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านสำหรับประเด็นการติดตามจับกุมกลุ่มผู้ก่อเหตุและการนำทองกลับมานั้นจะต้องประสานกับประเทศเพื่อนบ้านจึงอยากให้รอการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ส่วนจะเป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่ 4 และทีมงานหรือไม่นั้นพลเอกณัฐพลระบุว่าผู้ก่อเหตุอาจอาศัยช่วงเวลาดังกล่าวแต่ต้องให้เวลาแม่ทัพภาคที่ 4 คนใหม่เข้ามาทำงานเนื่องจากท่านเพิ่งทำงานได้เพียง 7 วัน มีข่าวปลอมเผยแพร่ในโลกออนไลน์อ้างว่าเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ศิลปินชื่อดังของไทยเขาถูกจับกุมในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์และบัญชีม้าจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดล่าสุดบริษัท GMM Music จำกัดมหาชนได้ออกแถลงการชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงยืนยันว่าศิลปินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการพนันออนไลน์และบัญชีม้าดังกล่าวทั้งสิ้นและบริษัทขอให้ระงับหยุดการเผยแพร่และลบข่าวปลอมดังกล่าวออกจากโซเชียลทันทีหากบริษัทยังพบว่าไม่ได้มีการดำเนินการจะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างถึงที่สุด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายกรัฐมนตรีเซบาสเตียน เลอกองนูของฝรั่งเศสได้ยื่นหนังสือลาออกต่อประธานาธิบดีฝรั่งเศสโดยได้แถลงที่โรงแรมมาติยงในกรุงปารีสเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้ยอมรับการลาออกของนายกรัฐมนตรีเซบาสเตียน เลอกองนูส่งผลทำให้ประเทศในยุโรปเข้าสู่ภาวะชะงักงันทางการเมืองทั้งนี้มาครงเพิ่งแต่งตั้งเลอกองนูให้ดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง